ครับสำหรับที่นี่นะครับเป็นพื้นที่วิจัยฝ่ายสนามของสาขาพืชสวนนะครับก็จะทำงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องการปรับปรุงพันธุ์พืชนะครับแล้วก็พัฒนาเทคโนโลยีสมาร์ทฟาร์มครับอย่างภารกิจของผมที่ทำงานอยู่ปัจจุบันก็คือเรื่องงานพัฒนาพันธุ์พืชนะครับซึ่งหลักๆเราจะทำงานในส่วนของพืชวงแตงนะครับก็จะมีเมลอนแตงโมและฟักทองนะครับจะพัฒนาพันธุ์ที่มีศักยภาพทั้งเชิงคุณภาพที่ให้ผลผลิตอร่อยลูกใหญ่นะครับแล้วก็ต้านทานโรคพืชในอนาคตด้วยครับครับในส่วนของ บี ซี จี นะครับทางฝ่ายสนามพืชสวนเนี่ยเราพยายามพัฒนาพืชสายพันธุ์ใหม่นะครับซึ่งเป้าหมายจริงๆแล้วเราต้องการลดต้นทุนในการซื้อเมล็ดพันธุ์จากบริษัทข้างนอกนะครับแล้วก็พัฒนาสายพันธุ์ที่มีศักยภาพในการทนต่อสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงได้ดีครับซึ่งทุกวันนี้เราพยายามเราได้สายพันธุ์ใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับประมาณห้าสายพันธุ์นะครับซึ่งสามในห้าสายพันธุ์นะครับมีลักษณะที่ค่อนข้างต้านทานต่อโรคราแป้งนะครับซึ่งเป็นโรคสาเหตุหลักในการปลูกเมลอนนะครับก็ทำให้ได้คุณภาพผลผลิตและปริมาณที่ที่ดีครับครับสำหรับแผนในอนาคตนะครับเราตั้งเป้าที่จะนำผลงานวิจัยของเรานะครับเนาะส่งมอบในการเรียนการสอนของนักศึกษาต่อไปครับซึ่งตอนนี้เราพยายามที่จะใช้พื้นที่เนี่ยครับพยายามพัฒนา Green Business Model นะครับให้น้องๆนักศึกษาเนี่ยลองมาทำธุรกิจตั้งแต่ต้นน้ำคือการผลิตเมล็ดพันธุ์นะครับแล้วก็กลางน้ำก็คือมาทำ production ในการผลิตเมลอนนะครับแล้วก็ลองทดลองการตลาดนะครับซึ่งเราคาดหวังว่าที่นี่จะเป็นพื้นที่สำหรับน้องๆนักศึกษาที่จะเข้ามาเรียนรู้ในการเรียนการเกษตรสมัยใหม่มากขึ้นนะครับ
ที่ตรงนี้นะครับผมที่เราเห็นอยู่นี้นะครับผมก็เป็นงานส่วนที่ผมได้รับผิดชอบอยู่กับกลุ่มเพื่อนอยู่กลุ่มหนึ่งครับผมก็จะเป็นทางด้านเมล็ดพันธุ์จากพี่กมลนะครับผมก็จะเป็นพันธุ์ที่ปรับปรุงขึ้นมาของทางเกษตรของเรานะครับผมก็จะมีพันธุ์หลากหลายสายพันธุ์ครับซึ่งอันนี้นะครับผมเราก็เริ่มตั้งแต่การเพาะกล้าเลยครับผมก็ใช้เวลาระยะเวลาประมาณสองอาทิตย์เนาะแล้วก็เราก็นำมาปลูกในโรงเรือนนี้นะครับผมก็เราจะทำเป็น ธุรกิจ เอส เอ็ม อี เล็กๆนะครับผมก็ หลังจากที่เราปลูกเนี่ยเราก็จะทำการนำไปขายนะครับผมก็จะทำการตลาดมั่งเรียนรู้ทางด้านการปลูกการตลาดหรือว่าทุกๆอย่างครับไม่ว่าจะเป็นการ ดูแลรักษาการเป็นโรคอะไรต่างๆเราก็จะมาเรียนรู้ที่นี่นะครับผมก็จะมี เมลอนที่เรารับผิดชอบอยู่นะตอนนี้ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับผมก็ยังจะมีฟักทองแตงโมและอีกหลายๆอย่างนะครับผมก็จะนำไปขายทางด้านตลาดวันเสาร์นะครับผมก็จะเป็นทางด้านฝั่งนู้น เอ็ม ซี ซี ครับผมจะมีทุกวันเสาร์แล้วก็จะมีการเปิดขายเองทุกวันตอนเย็นนะครับผมนะหน้าไร่ของเรานี่เองแล้วก็เรายังมีเพจนะครับผมเป็นเพจ โซนผักนักศึกษาบายชมรมพืชสวนนะครับผมทุกๆคนนะครับผมที่อยากจะติดตามนะครับผมว่าเพจของผมหรือว่าทางไร่แม่เหียของเราเนี่ยได้ปลูกอะไรอยู่มีอะไรอยู่แล้วก็มีอะไรจัดจำหน่ายนะครับผมก็สามารถไปติดตามได้ครับแล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับผมถือว่าเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งที่เราได้เข้ามาทำในไร่นี้นะครับผมก็ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเพาะปลูกการดูแลรักษาหรือการเรียนรู้อะไรต่างๆที่เราไม่สามารถเรียนได้ในห้องเราก็ เราก็มาเรียนรู้ผ่านทาง ไร่แม่เหียนี่ครับผมก็เป็นศูนย์เรียนรู้ อีกทางหนึ่งให้กับพวกเรานะครับผม